รักใช่เทพเท้าสร้างให้หากเราเองไซถวิล
บทกลอนพวกนี้มันก็ไม่เห็นมีอะไรก็เป็นบทกลอนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง
แต่มันสะท้อนถึงบริบทของยุคสมัยอ่านแล้วทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจอยากเขียนเป็นบทหนังครับ
เป็นเพราะวันนั้นรถรางจะให้บริการเป็นเที่ยวสุดท้าย บริพัตรเพื่อนของลุงได้ชวนลุงให้ขึ้นรถรางเพื่อกลับบ้านกัน และบนรถรางเที่ยวสุดท้ายนั้นลุงได้พบกับ มุกดา
เอาจดหมายไปให้เขา
มุกดายังคิดถึงเขาอยู่เหรอ แล้วอารักษ์เขาพูดถึงมุกดาว่ายังไงบ้าง
เราไม่แคร์เรื่องนายกับมุกดาเราไม่มีเยื่อใยอะไรเหลืออยู่อีกแล้ว
ปล่อยเขาไปเถอะเขาไม่คู่ควรที่จะรับรู้ความจริง
ลุงจะไม่เอาจดหมายฉบับนี้ส่งให้ถึงมือลุงอารักษ์จริงๆหรอครับ มึงคิดว่าซอแก้วชอบมึงวะเนี่ย
คุณอารักษ์เขาภูมิใจในสูตรอาหารดั้งเดิมของเขามาก
งั้นก็เชิญแม่ภูมิใจกับสูตรอาหารของแม่ไปเลย
งานนี้มันคืออนาคตของกูเลยนะเว้ย
ก็มึงสนใจแต่อนาคตของมึงไง แล้วอนาคตของกูล่ะ
ไอ้บริพัตรมันมาไม่กี่วันเนี่ยมันล้างสมองพวกแกกันได้หมดเลย
เมื่อไหร่เราจะออกไปจากที่นี่สักทีอะแม่
ฉันยอมปิดร้านนี้ซะดีกว่าจะเปลี่ยนแปลงร้านฉันให้เป็นเหมือนกับร้านอาหารข้างถนน
รถรางเที่ยวสุดท้ายทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม สิบ กุมภาพันธ์นี้ทางไทยพีบีเอส